โอเคเอาละค่ะ มีสาวๆ request มานะคะว่าเออบางคนมีปัญหามาว่าพี่เมจิคะหนูไม่เออหนูเป็นหนูมีปัญหาเรื่องเข่าก็คือเจ็บเข่าไม่สามารถที่จะเล่นท่า squat ได้นะคะ แล้วทำยังไงถึงจะบริหารต้นขาได้โดยที่ไม่ได้ใช้เข่านะคะ โอเค อันนี้ไม่ได้ใช้เข่าเดี๋ยววันนี้เมจิจะมาสาธิตท่านอน บริหารต้นขาสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเข่านะคะ อุปกรณ์นะคะของเมจิก็คือหาดัมเบลมา สอง กิโล แล้วก็ band อันนี้ที่เขาไว้ใช้ออกกำลังกายนะคะ ก็มามัด มัดอย่างนี้ค่ะ มัดไว้กับขาท่อนบนนะคะ อย่ามัดกับขาท่อนล่างเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเจ็บเข่า เพราะขาท่อนเดี๋ยวไม่งั้นเข่ามันจะใช้ในการยกเยอะแล้วก็มัดให้แน่น อย่างนี้นะคะ ถ่วงไว้ค่ะเราจะได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้เนี่ยมันจะทำให้เราใช้กล้ามเนื้อบริเวณนี้น้อยเกินไปนะคะ ก็ถ่วงไว้สัก สอง กิโลนะคะ แล้วก็ท่านี้นอนนอนด้านข้างอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ยก อ่ะโอเคเมจิจับเวลา หนึ่ง นาทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้นะคะ ยกไว้ ดัมเบลมันก็จะโดนโดนล็อกด้วยนะคะ ท่านี้มันก็จะได้ เราก็จะได้การยกบริเวณต้นขาด้วย มันก็จะทำให้ต้นขา firm สำหรับคนที่ไม่อยากจะได้ท่า squat เพราะว่าท่า squat บางคนมีปัญหาเรื่องเข่า หรือว่าคนที่อายุมากหน่อยที่เจ็บเข่านะคะ ท่านี้ก็ใช้ได้นะคะ ยกไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ ยกให้สูงๆ งอเข่าด้วยนะคะ มันก็จะได้บริเวณช่วงก้นด้วย ก้นที่ firm นี่หายใจเข้า อย่างนี้นะคะ crunch ไปด้วย crunch เราก็จะได้ด้านท้องด้านข้างไปด้วย อย่างนี้นะ หรือว่าใครก็อยากจะแบบ option อย่างนี้หน่อยก็ได้ค่ะ เพราะว่าขณะที่เรายกขาด้วยเนี่ย แล้วเราลงอย่างเงี้ย เราก็จะได้บริหารส่วนแกนกลางลำตัวไปด้วย เราไม่ต้องใช้เข่านะคะ เราใช้ขากับตัวศอกอย่างเดียว อย่างนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆสัก สามสิบ วิ อย่างนี้นะ สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมคะ ตอนนี้ขาจะเริ่มรู้สึกเมื่อยบริเวณด้านหลังแล้วก็ส่วนก้นด้วยนะคะ ทำสักประมาณ สามสิบ วินาทีหรือ หนึ่ง นาทีก็ได้ แล้วก็พัก สิบ วิแล้วเราก็ย้ายมาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ อันนี้ง่ายมากเลยสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเข่าลองทำดูค่ะ